นี่พี่น้องมาฮอดจอดถึงบ้านแล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับสาวลำดวนว่าในสาวลำดวนบ่ได้มานะหมู่เราก็จะหาแนวอยู่แนวกิน
เขายังสวยคือเก่าอยู่วันนี้เที่ยหนาเขาก็เขายังสวยคือเก่าบ่อุ้ยหนึ่งเม
บักโมน้อยแม่สิต้ม
หนึ่งหรือตุ่มไหมแซ่บมีกระปนเนาะ
อรุณสวัสดิ์ เออ ไปทางย่างไปเบิ่งนะปะมา
รถตนเต็งปะ
เบิ่งต้นตีทางมันน่ะแล้วมันสิผ่านก่อนอันนี้พายไปหยังเนาะบ่หนักติพี่
อุ้ยเมื่อวานเขาได้กางเกงซองโต
สังเกตมันจะใส่
อันเขากางเกงกางเกงถือเขาก็เลยซื้อมาไว้ใส่เพราะเขาบ่มีกางเกงอะสัตว์
หน้าก็บ่ทันได้ล้างพี่น้อง
มันเสียประมาณสองสามตัวเอง
แล้วๆมาเลย โอ้สอนคนนี้ชุดกีฬาตัวละ50
ตัวละห้าสิบห้าบาท
ห้าบาทยังเอาอยู่เนาะก็บ่ต่อ50เนาะ
แล้วก็แล้วบ่แล้วบ่ลดให้แหม่
ติ
เมื่อวานนี่กาไปอยู่กับเขาอยู่เบิดมือค่ะ
อืม
แอบไปอยู่กับผู้ชายอยู่เบิดมือ
มาแล้ว
สวยบ่นี้แม่เขาไปใส่นี่
เมียไม่ได้ได้กินติแล้วว่าแล้วสิอั่น
งามบอก เรื่องจังได
ซุปหน่อไม้เด้สิเฮ็ดหยังกินบ่เอ้ยท่ากี่ว่าก่อน ไปย่างไปเบิ่งอั่นตลาด อั่นเบิ่งอั่นรถตุงติงพี่น้องสิมีหยังช่วยบ่ไป
ปาเจแม่เห็นอย่างอะ
หลายอย่างต้มไข่ซุปหน่อไม้ต้มปลาทู
เออเลิศเลิศเลิศ
ต้มบักโมแม่ซื้อบักโมน้อยมาคือสิหวานจ๊วยๆดีแท้ซั้นเดะมื้อวานนี้ก็เห็นบ่ก็แม่นเราไปงานเขาว่าบ่มีหม้องนอนแม่นบ่แม่นบ่ลำดวน
แม่น
คือว่าบ่มีหม้องนอนอยู่งาน
แม่นอีเจ๊ก็ว่าบ่มีหม้องนอน
บ่มี บ่มีเลย
แม่นบ่
เออ
คือว่าเขาออก
เมื่อวานเมื่อวานนี้ขอบคุณแม่แป๋วด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณแม่แป๋วด้วยนะคะ
มากับเจ๊แป๋ว
เอาลืมเอาเงินมา
คุณนายลูกสาวด้วยเนาะ
ลืมเอาเงินมาค่ะราชิต
เรียกทวง
มีเออเอาแม่
ไปยังลูก
อืมเสียเสียตัวงามงาม
เอา เย้เมื่อคืนนี้ลำมีมือวนเด้เขาเห็นโมเมนของเวงไง
แม่น อยู่อั่นเวียงใหญ่
บักตัวงามงามได้ตัว
เอาไว้จ้างนั้นเดี๋ยวสิ
จักสองอันก็ได้ พอได้ไปตำแบบแกงๆ
เมื่อวาน
มื้อนี้ไปใส่ไก่
มื้อนี้อยู่บ้านแฮด
บัดแห่
อำเภอบ้านแฮด
มันให้มันไทยเตี่ย
บ้านแฮดบ้านไผ่
บักนอนจักบาทนี่สิบสิบบาทสิ
นี่แนวแสบค่ะ
ยี่สิบบางว่ายี่สิบ
อิหยังล่ะ
ข้าวปุ้น เอาให้ในแม่ทงหนึ่ง
น้ำยากะทิ
กินแต่เช้าแต่มือ
เอาอันกะทิหรือเอาอัน
เอากะทิกะทิแม่
จ้ะอืม
แปลงนี่ที่เต
หาแนวกินพี่น้อง
แตง
พอละ
อยู่ข้างล่างนั่นงาม อันนี้
พอบ่หิว
บ่งามแต่ยี่สิบราคาเดียวกัน
เอาหยังอีก พากันอยากหยัง
เบิดละ
ไปกินอันนี้
ส้ม
เออสมดีกว่า
อันอันนี้สมปลา อันนี้สมหมู
ว้าย
เอาสมหมูนี่แม่สมหมูสมหมูกินอยู่บ่
อันนี้สมหมู นี่แหนมหมู
ไม่ต้องต้นหอมเมื่อกี้มันสองสาม
มัมเนื้อ
บักถั่วเอาไปตำ
ว่างได้ก่อน
ต้นหอมเมื่อกี้
กินกับแหนมถั่วตำกับแหนม
เอาโน่นอ่าเอาย่า
เออ
เอาอย่างอีก
ไม่ว่า
เนาะ
บ่อุ้ยแหนมนี่มดแซ่
กันไก่เด้อลูก
ก็โยกออกรูปเปียงนี่เด้นี่แหม เอ
อืม
อ
อืม
แซ่บแหนมบ้านนอก
อืม
สี่ห้าหกเนาะ
น้ำยากะทิแซ่บบ่วะกะทิชม
แซ่บ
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 แซ่บสิ
รับประกันค่ะคันเป็นรถพ่วงนะแม่นเลยแซ่บ
อ่า
คันนำคันนำยาล่ะให้จีบ
เอาให้หนูถุงหนึงด้วยล่ะแม่ผมว่าแซ่บกว่าสิโปเลย
แซ่บแซ่บแซ่บบ่แซ่บ
บอกป้อง
เป็นเท่าใดครับ
เป็นอะไรแม่
อืมสี่
แต่ที่แซ่บตัวคุณแม่อยากขายเนาะ
ห้าหกหกสิบห้า
หกสิบห้า
โอ้ยอยากขายละ
เออ
อะ
เห็นพวกลูกๆ
อันนี้แซ่บบ่นี่
แซ่บ
เป็น
แซ่บ
เป็นไป
แซ่บซุอันแซ่บซุอย่าง
แซ่บแซ่บมีแต่เนื้อแซ่บแซ่บเออเออ
เอาอันหนึ่ง
เออ
มันได้หลายบ่นี่
บอ
มันมันก็บ่ได้หลายดอกมันน้อยๆ
บอ
เอาสองอัน
เออ มัน มันใหญ่แต่ใบตอง
ส้มใบตองบ่นี่
แม่น อืมเราเรื่องจริง
แมน แน่เออดีไปค่ะ
เออ
หกเจ็ดแปด
จริงใจ
ส้มใบ
แปดเก้าแปดสิบเก้าจ้า
ส้มใบตองแคบหมูบ่
เป็นเท่าใดแล้ว
เก้าสิบ
เก้าสิบห้าอ้าว
เอาลูกเอา เอาเอาเอา
ไป
เก้าสิบ
ไปหยังอีกบ่
เอา
เอาเลย
ไป
บอ
นี่บ
พอละ
่
เอาคนขายเลยสิ
จงไว้เลาไปขายผู้อื่นแหน่
เดี๋ยวเรียกขนมอันนี้ได้อลูกจ้ะขนมหวานจังสี่เด้
อืม
เดี๋ยวบักงอบักแงะเอาบ่นี่
ฮะ
ถุงละห้าบาท
โอ้ย
แงะสีบ่แซ่บ
ถุงละห้าบาท
บ่แม่นว่าคือดอก
มัน มันมันต้องโรงเรียนมันถึงจะอร่อย
ถุงละห้าบาท ห้าบาทก็ได้แต่ถุงมันนั่นลูกเอ้ย
ไป
มีสิบบาทสามหน่วยเงาะสู่บักเงาะก็ได้
ฉันชลนับมือรออันบุญบ้านที่บุญบ้านครูไก่อยู่
เออ ไปโรงเรียนก็ใส่วิกเนาะ
เอาห้องน้ำเปิดประทุนมันห้องน้ำเปิดประทุน
ลอลิกอ
เลดี้โซ
ลอลิกอ
นี่แหละโซ
วิญญาณนางก็สวยแท้
หลายให้
อืม
ฟังผลบ้านเจ๊ไก่ก็เต็มอยู่
แกงขุ่นขุ่นใส่ย่านางหลายหลาย
อืม
แกงหน่อไม้
ไปเห็นแต่สวัสดีค่ะ
หาแนวอยู่แนวกินพี่น้องอยากสิได้หยังก็กิน
ติดต่อแสบพอละ
คิดต่อกินหยัง
นี่เบาหวานขึ้นเช็ดมาหนูว่าได้กิน
บ่เคยนอนติมานอนพู้นนอนเหลียติ พ่อใหญ่อู๊ดออดแอด
พวงกินเกิน
แม่ละฝันบ่หนีไปว่ะ
ร้อนแท้
มันได้อยู่สำหรับ
หันหน้ามาหน่อยทุกคน สวย
เสร็จหนานะ
อยากตัดผม
ไปตัดน้ำพญาเหลียงดิล่ะให้สารสารลงไปตัดไปตัดน้ำพญาเหลียงว่าพาไป
จะสามโมงกลัวาให้ได้ออก
ไปบ่ นี่ ไปบ่
อืม
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งเลย
บอยอยากเจียง
ผมยาวดิลูก
บอยอยากเจียงค่ะ
ไปเอาอันบักเอาบักเอาบักม่วน้อยไปอันนั่น
ตำรวจเอาน้ำไม่ได้รู้บอก
เอาบักม่วน้อยไปอัน
ไอแม่ต้มบอก
ต้ม
หยิบน้ำไม่ได้สองขวดนะสาว
น้ำตู้เย็นมีบ่บ่มีก็เอาใส่ กินบริการเจ้าของเฮาจี้มันตื่นบ่เลาตื่นแล้วเหรอทันได้แล้วเวียก
แต่เขาไปใส่
เลาบ่ทันแล้วเวียก
อยู่ในบ้าน
เฮ็ดแนวกินไว้ให้แม่ให้แล้วก็ให้พ่อลุง
เค้กลอดช่อง
แล้วกินอั่นของหวานก่อนข้าวมันก็อิ่มแล้วเนาะ
เนาะ
มากินข้าวก่อนไปใส่ตู้เย็นไว้บัดตื่นบ่มีพากันบ่มีหยังกินเดะ
บ่ทันได้ว่าสิอยากเข้าอยู่
มาฮอดเรือนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็เราทำการแสดงอยู่
เอาทั่วไปสองถุง
อำเภอบ้านแฮดแม่นบ่บ่เห็นเดะน่ะ
ทั่วไปสองอันลูก
เอา
อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเล่น
ตัวไม่เป็นเคลียร์บ่นี่
เล่นขอนแก่นต่อกันสองมื้อมื้อนี้ก็มาพักผ่อนมานอนที่บ้านไกลแล้วก็มื้อแลงพากันไปงาน
ตัวไม่เป็นเคลียร์ลูก อ๋ออ๋อ
อันนี้โบเป็นหมักหมูอ๋อคือหมักบวก
แม่น
คือบักน้ำมันคือบักน้ำแหมลำดวน
ถือกี่เนาะสิบบาทเนาะ
เนี่ยแต่ละวันถุงละยี่สิบบาทเดะ
อืม
สิบบาทพอซื้อกินอยู่ แต่กี้สวนนั่นเวลาเพิ่นปลูกบักโมนั่นแหม เพิ่นโละนั่นแหม ไปหาเก็บน้อยน้อยบัดนี้เอามาต้ม
จำได้บ่ยัง ยังอยู่อั่นระเบียงที่ไปเรียนอยู่ไสวะที่มันเป็นอันเขาปลูกบักแตงโมพากันไปลากเอาบักแตงโมเขาอยู่วัดนั่นแหมที่เขาไปพักแรมอยู่วัดอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
โอ้ยจำบ่ได้
เห็นอยู่ไร่นาที่ไปลากเอาบักแตงโมเขา
เรื่องราวหลายหลายโพดจำบ่ได้ เอาซั้นล่ะพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วก็พากันช่วยข้าวช่วยน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็สิพากันพักผ่อนหย่อนใจ มื้อแลงเดินทางกันไปต่อพ้อกันอยู่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ